ไปดีนะสลีจ้าห้ามาันปวดไฟไหมจัง ดีทุกคนมื่อเนกมาพบก็บซ้องกระตุ้นสาวผู้ไทยขื้เก่าเนาะทุกคนวันนี้ก็เขากลับมาฮอดบ้านแล้วกันออมาเกิดใกล้เลยทุกคนรีบแหมติ๊กหน้าแล้วก็ติ๊กหน้าติกหน้าสบายดีเอฟซีดูลูกสบายดีมาเลยนี่เอฟซีทุกคนมาเด้เกิดใกล้ติกหน้ามาเกิดใกล้เนะทุกคนใกล้กับมันยังบนท่านมันไปหากิ่นอยู่บนอื่นเนาะทุกคนเนาะมันยังบนท่านมากครบถันนะเพราะว่า ค้ามๆแรงๆถิ่นแหลยมันแรงมากใกล้กับย่านซ้ำมากแต่ซ้ำนี่ทุกคนเพราะว่าเพราะว่าใกล้อันนี้นะันเลงธรรมศาสตรนะทุกคนเพราะว่าพอเลงธรรมศาสตรเนาะให้มันไปยู่หายู่หากินแบบตมหโวยต่มเซ่มันนั้นะแรงๆแล้วมาเก๋แล้วมาละมากิน ยังมาบอกครบนะทุกคนมาแต่ซ้ำนี่หลังจากเกิดใกล้แล้วแล้วก็ทุกคนวันนี้นะซีรงไปสวนว่าอันไปเบิ้งมาซิลี่เนาะมาซิลี่แมตติกหน้าผุไว้แล้วก็มาโมกะ่ะคือว่าวาตายแดดเหมิดแล้วนะทุกคนได้กินแต่แต่ตอนนะแล้วก็บริโภคแล้วก็ปะเลยไปทุกคนไปเบิ้งน้ำเดียววันนี้เราไปซีเรตต้อ เแตงโมมี la la <ana> ่ย <singers> oh! ่บ <l g apan> <t nh wan ita> ัดแตงโมนะชอบไปโมคอยทุกคนอลลี่ป้ายไปเบิ้งน้ำกันทุกคนบรรยากาศใบไม้แห้งได้วิวเนาะติ๊กเนาะโคตร a ม a ซิ่งเลยบอฮ้อนติ๊กหน้าเฮ็ดแล้วทุกคนติ๊กป้าคักบอ เฮน่ลนวันนี้เป้ลังวันนี้นะไปเป้ลังเป้ลังทุกคนไปกันเลยทุกคนถ้าบึงแตงโมมันจะยังเลยวันนี้วันมันัดิหมือนเนาะมาซีลี่กัมี่บอติกหน้ามี่ผมมาี่อกะฮะมาซ่ฮมลีับมี่ะอ๋อแตงโมกับไตแห้งแดดหมดแล้วแตงโมพี่รถไต่กัแหงแดดบดแล้วแมบอดีโหดน้ำเลยติ๊กน้ ขี้คานโคตน้ำจนมันตายมาแล้วแตงโมกอะ่ะติ๊กหน้าขี้คาน,นาไก,ก่มันหูจากแล้วมันลงมากินเนาะอันตัวพุนน่ะเมิดเลยแล้วเนาะตัวลุนก่อนนะ<ล>ไปว่งถึงติ๊กหน้าแตงโมนะมีย่ยบอบีที่โคตรน้ำหนะ้าตายมาละแต่เสียดายนะทุกคนขณะมีย่ยบสองสามะอยู่แถวนี้ โบได้โคดนำมาแล้วทุกคนไอปลามันแหละมันก็เลยแบบตายูหน้าตีกตัวนี้ก็ใกล้ตอดสภาพส่วนแต่งก็คือประมาณนี้แล้วทุกคนเอ้ยเมิดละตายเมิดละทุกคนคือแบบแต่งโมก็ตายแดดเมิร์ดแล้วนะแล้วก็ใกล้กินแล้วยังเลอะแต่หาปิดมาป่ายมันกระทำนี้แล้วลองเบิรงดูมาทีนั้นโอ้ยมันหามาในน้ำสูบอยู่ในตีเลย ขามานี่ก่อนเอาาบเอาอีลาปายปาดมัน,มน,นโอ้นี่มันกะรันเดย์ขันมีน้ำมันโซฮิตจอได้เลยซิมึงดูอืมแซ่กนี้ก็อืนีบ้างเมื่อพาอยู่เพิเ่มเป,ป็เนเพิ่ มันอ่อนดูอืออือดูกรับแตงหัวเอนอเอ้จะเดินมาถูกซ้ำจ้ะอาบกะสิเป็นแบบนี้แล้วตายแห้งมาละ ามสิบปิดเอามาโทษนะเมื่อต่ำน้ำทุกคนติด ปีดมาโทษเมื่อต่ำนะทุกคนนี่มาโทษปู่เอกมาโทษธรรมศาสตร์ท,รท,รทริกหน้ากับปีดมาโทษบอได้จากอ่านแล้ว มีเอากระยาตัวนั้นมันแก่แล้วถึงหน้าเมดแล้วบดโทษนะอ๋อใหญ่หรี่น้องเอาเลยเน็ตเอาเลยว้าวโปใหญ่หิี่อ้างเมตาดู โทรใหญ่หนเนาะขอบใจบวมพอดีเลยค่เมือต่ำมือแรงเนาะนี่เนาะนั่เ่อนีด่ื้นาะอคนเมื่อ,อเลยพ่อแล้มาโทษนะอเอามาโทษก่อนเม,มือนอน <laughs> ยู่มืดจ้ตแตงโมก,กับมันแห้วแดดเด้เดขายแล้วเนาะอะขายแล้วเลยอ่ะแล้วก็กินมดเนาะอือขายแล้วแล้วก็กินมดติ๊กหน้ากับบีมาโฮดแล้วก็ตายกระแดงแดดเมดเลยแตงโมนะแล<ม>้ว<ม>ติ๊กหน้ากับบีมาโฮดเนานะโอ้ติ๊กหน้าคือบีมาโฮดจันไปไปเอามอสิลี่ไปไปนี่ไปไปไปมาอือบีมาอือบที่มาอือบทันด้แก่ ไม่ไดปิดแล้วมันยังอยู่นะเคอมันอยู่นะอสิงโกสิงน,ก,งนกเลยของฮุ้ฮู้ฮู้ฮู้อ่ลิมต้มแล้วทุกคนไปดีนะสาลี่จ้าห้ามันละ,นจ,ะจักก สลีเข้าวเหนียวบ่ตาโอ้ยสลีเข้าเหนียวตัวนั้นฟักงามส่งคักงน่งงามเลยส่งคักงนั่นปะได้ละทุกคนมาสลีสลีมาต้มนะจ๊ะติ๊กหน้าสีหน้าตาได้สลีลายละอันนี้เอาบ่อืมเล้ โอเคเลยดึงแฮนมาสลีดิบฟูดทุกคนไล่นะแฮนมาสลีดิบมาต้มกันอย่างกี้เป็นไอเป็น้เป็นเป็นบ้อยน้ไก่สาบแล้วมาอือนะ ได้หลายแล้วบอยเยอะมืดแล้วบอยแต่ได้พิซซารี่นะเยอ,อะพอเลยงาได้หลายเลยไนดะ้เอาสามีแล้วก็พอเนาะเที่ยวหาขีน้นะนางน้อยนะคะแกะกินข้าวโกกเลยเด็ดีต้มเลยนะบัดิกหน้าโถขึ้นอันนี้แล้วก็เฮ้ยมันเห็ดหางโถเฉยเฉย นี่นะทุกคนนี่นะทุกคนสาีก็ได้หลายละเอาบ่อ,บอหอแถวนี้ก็ตด้เอ,อาอกตัวนี้นเนี่ยกับสองฟองนี่มันเพราะว่ามันปลาไวก้กระยันมันห้า ปักนั้นก็นหมอยล่นแล้วไปครับทุกคนมานี้ติ๊หน้าป่าได้มาสอรีแล้วหลือคู่ละเ <c oughs> ต็มคู่มาละมาเบ้าง,งกันทุกคนมาเลยไปได้มือแล้ได้ติ๊กหน้โอ้สอรีเธ้านะ เต็มคู่แล้วเต็มแล้วให้นาเริ่นี้าไปไออกระเป๋าชอบมาเร์ซักเลยต้องจิกหน้าบอกหักไม่กินเออไได้กินไลายเตอร์ปูชมนิกะสลีข้าวเหนียวเ็ดจังเลยดิบาดนี้จิกหน้าหน้ามาอืออี บมได้เสียเงินจากบาทจ้าทุกคนไปทุกคนมาเลยวันนี้มาต้มสลีมื่อื่นเฮ้ยะลีมเขกากลากินมาไม่แก่ระบบเมื่อื่นอะไรไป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 ง่ายแล่ะ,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 ะว้าทุกคนผักสลัดกันง,ง่ามอริเอาผักสลัดมากินกับตำมะโทก่อนตำมะโท่น้ำมูเอาน้อยเดียวนึงได้มะโท่น้ำมูเอาน้อยเดียวนึกคืกออะไร เด็ดอาภารก่อนทุกคนอ่อนมีภารกับยิ่งโเนยนนอะมันเป็นอย่างอะไรจับกล้องอะไรเยอ <c> ะ <oughs> ไอ้แล้จะเป็นพี่เลย น้ซิลีดเท่าโนะกำลังไปเมื่อไปทุกคนไปเมื่อไปยังพ่อพ่อไปเมื่อทุกคนมันพีนไหนคนตอนนี้กับฮะทุกคน อันนี้นะคือพัฟเตเป้ผู้เลิศเคยกินเบิรงดไหมอันนี้นะคือพัฟเตเป้ทุกคนมืน่อกี้เขาสีนึ่งพัฟเตเป้กินเป็ดตะออร์นนอะไรเนาะล้างล้างทุกคนเอ้ยล้างประมาณสองสามน้ำถูแล้ ล้วเา่ากต่นึ่งพัอันนี้มันมันยู่แน,น่นออยู่น,น้ำนะทุกคน,ต,กนตับเปีอ่ะบห่าแตเอินัดสับเป้ะแรกบางคนก็ไิบางคนก็เพื่อยกิน พอเราได้ไปหานี่มันซื้อซื้อข้าเจ้านะทุกคนน้ำละเอออีเออกล่อ,อ,องซื้อมาแต่พ็นกระป๋องพื่อจัคเออสะอาดละก็เนื้นนนทุกคน,นอ่ะเซนนั่นและหนึง่งเซอโหดนี่เลยนี่นนย่างอีอยู่ดอกพักนานนะทุกคนคือสับหงวนะละ มแล้วเนาะค่อยกะตีมานื้อไงทุกคนเนื้อผักน้ำกับค้างไว้แล้วชอบก็เปล่าน้ำมีแหนกปิดไว้นี่จ้ะนะทุกคนมาซิลี่อันอ้าวมือว้านนี่นะอันนี้นะ่าต้มละ ต้มซุกแล้วต้มเหมขือเราแช่น้ำไว้เลยพาเนี่ยแจ้งมาดูแก่เปิดไฟเนี่ยแจ้งพักสลัดตัวมากมม่อว่านี่นะทุกคนไว้กินกระต่ำมาทู แม้เขาเอาไปกินนะคือว่ามู่เอาหลายกันนี่เมื่อวานนี้ตะวิติกน,นะเ <c oughs> ขากราบนะน่นาดูนังเหลือแต่ซัมีซัมีก็ยากเพราะที่เป็จับ วเสร็่แล้วล่ะหอดขั้นตอนเลยล่ะสร็เได้แล้วกัแล้ว น่าดูเพิ้นจะให้น้ำลังได้ได้ เ็บเลยแบอแอ้ต sort of. ัพวกอะเผ็ดจะชุดแซ่บอนี้นะสีกับสีเขียวอุ้ยชุย ย่างนีงมันจะน้อยจริงๆเอาอะไรอยู่ตอนนี้กำลังมาเอาผักนะจ๊ะบ่แม่ผักมาตั้งงามเนาะมาทุกคนผักสอนโคเลยอันนี้นะบ่ได้ลงตลาดเลยเหละอันนี้นะเอคือีกก่อนมเจ้าหอมเท้าอันนี้กะหอมเท้าหอมเปร์นะคะเอานะมั้ยหอมเปร์เอาบ่ นี่น้งทุกคนได้แล้วในน่้นนี่นี่มาเดตอมองนี้อันนี้เป็นกอนอไม้ค่ะกำลังปงแดงเบิ่งแม่แนแดงมุนง่ามปะทุนอันนี้เป็นแม่แดงเกอดเป็เปดหน,น,น้าฮะพักแพร่นนะั่นเด็นี่ พอ,อละพอละได้หลายแล้วนะนี่นเอาพาร์ตตัวนี้ตืมนเนาะอาก้ยหมดน้มครบมันกำลังฟุนน่มมาก <c oughs> ก้มหมดน้มครบอันนี้เราไปสวนมือบานนี่ตัดืมเอาพักมาก <c oughs> เอาเดตมาเซอรี่แล้วก็พาเดียวมาเลย เสริมมึงมันละเป็นมั้ยเบ๊ะทั้งหอมกุกบางงามๆล้นก็มันกัดกินจะมัน

ถุงเท่าเลยนะ่อหมู่แบที่ค้างอยูหมอันฮาะพันไในสุกดกพะเทวุกัมเซ่นะเอออยู่เซ่นเนี่ยเนี่ยมันดกดอกนะทุกคนสาใกล้แต่เอยคนปรุงแล้วแล้วมีแต่เซ่นักมแล้วหอมละ นมันเทาิา่าต้อแล้วนี๊จมิมอมันปูบ้านะโอ้ยไปหนนะหนในพิมพ์มันสองสามไส้ามส่วนเราปูเองปะเออน่าปลยส้างนั่นดิเพกปูเขากับคำนังชูกต้องกินยุ่มดในซูไม่เล่นกีเกตเจ้ยมาเล่นเนาะนะทุกคนเห็นตาแฉกอ่นชิบนะไม่กิมเข้าหุงแล้วก็ยังมีมื จานเอยก่อนลจานตื้อปลาเอานะพูกเช่นโหนะเช่สองเถ้่นีจานนีมันตายเกนเท็พี่เลยตูยูเตอร์พี่มาต้มไก่ติ๊กหน้าแต่ละตาพี่เลยนี่นะนำเมนทำไมเท็นเอามาไว้จิ้มพอยทานทุกคนก็านกันเม็นหนำเมน อันนี้มันมีามประโยชน์ในเวลาเทาแกงหอยหรือว่ะนั้นนะเาเที่ไม่จิ้มหอยนะทุกคนเอามาใส่ในชีวิตประจำวันอันนี้คือหนังเม่นมันไม่อย่างนี้นะมันมาบกซ้ำอ้อคุ้มคนนี้เห็นป้อนมันอ้อสิมมนุษย์ตาแบแล้วอันนี้สาใกล้่นะทุกคนสาใกล้น้อยมีได้น้อยก็เลิกแต่ว่า สาไก่แบบนี้เลยนะทุกคนนะติกหน้ามาแต่ที่เลยติกหน้ากินาสาไก่ติกหน้ากินบลต้มไก่ทุกคนวันนี้น่ะกินสาไก่นะสาไก่ ้กระตัมโถ่สำรับพักตัวนั้นน่ะนึ่งนึ่งมันยังบ่สุกนะแต่ว่าหิวข้าวแล้วก็กินอันนี้ก้อนนะมาเด้อทุกคนกินข้าวนําเดือดเทบบ่รู้ใช่บ่รู้เลยตอได้ฟซีกินข้าวเนี่ยเอฟซีเอ้อมาได้กินข้าวนําเดือดเด้อวันนี้กินข้าวนําติ๊กหน้าเด้อมาได้ทุกคนได้กินข้าวเด้อสำรับคลิปนี้กับปิ๊คลิปซ้ำนี้ก็เนื้อทุกคนแต่ก็ด้อบ๊ายบาบมันอ้